สวัสดีค่ะ สำหรับนโยบายสำหรับเดือนธันวาคมนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องโทรศัพท์ Realme ทุกรุ่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ได้รับประกันงาน ประกันตัวเครื่องนะคะจาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปีนะคะ โดยยึดจากระบบแคตตี้เท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนธันวาคมนะคะ ที่ลูกค้าซื้อโทรศัพท์ Realme ทุกรุ่นวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะได้รับการผ่อนนานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน สำหรับลูกค้าที่ซื้อราคา สามพัน ถึง แปดพัน บาทนะคะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน แปด เดือนนะคะ ราคา แปดพัน ถึง หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน และราคาสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสูงสุดนานถึง ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ Incentive อี โอ แอล นะคะ เพื่อกระตุ้นยอดขายหน้าร้าน dealer ที่มี พี ซี แล้วก็ไม่มี พี ซี นะคะ เมื่อขายสินค้าราคาน้อยกว่า เจ็ดพัน บาท จะได้รับค่าคอมเพิ่มอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ และขายสินค้า เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ได้รับค่าคอมพิเศษ สี่ร้อย บาทค่ะ และราคา หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปได้รับเงินพิเศษสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะคะ นับยอดในแคตตี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ สำหรับลูกสำหรับ พี ซี ที่ทำงานในวันหยุดนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ หยุด สี่ วันได้รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หยุด สาม วันได้รับเงินพิเศษ สองพันห้าร้อย บาท หยุด สอง วันได้เงินพิเศษ สี่พัน บาท และหยุด หนึ่ง วันและไม่หยุดเลยได้รับเงินสูงสุดถึง ห้าพัน บาทค่ะ